สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับพบกับผมช่อง Kampung-Sci Channel นะครับวันนี้มาปลูกมังคุดแซมในสวนยางพาราว่าจะคุ้มทุนหรือจะไม่คุ้มทุนกันนะครับ วันนี้ที่ยางประมาณ 18-20 บาทนะครับในกรณีที่จะหาพืชแซมให้กับพี่น้องที่อยู่ ในภาคใต้นะครับหรือว่าภาคอื่นๆที่มีสวนยางพารานะครับสามารถที่จะแซมได้หลายชนิดด้วยกันอย่างเช่น โกโก้หรือกาแฟ กรณีที่มีการแซมของมังคุดนะครับทีนี้เราจะต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าพืชมังคุดตัวนี้จะเป็นพืชที่ชอบแสงนะครับเริ่มต้นอาจจะไม่ค่อยชอบแสงสักเท่าไหร่แต่พอ เจริญเติบโตแล้วก็ถึงเวลาที่จะให้ผลผลิตจะต้องใช้แสงในการที่จะสังเคราะห์แสงแล้วก็จะสะสมอาหารในลำต้นเพื่อที่จะสร้างดอกแล้วก็สร้างผลผลิตในลำดับต่อไปนะครับทีนี้ในส่วนของการปลูกในสวนยางพาราต้องเข้าใจพื้นฐานก่อนว่ายางพาราปีมีการผลัดใบเพียงแค่หนึ่งครั้งแต่ถ้ามีโรคอย่างเช่นโรคใบร่วงในยางพาราแบบใหม่ที่พบในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ตอนนี้แต่ในส่วนของมังคุดนะครับพอ ถูกบังนะครับด้วยใบของยางพาราทำให้มังคุดไม่สามารถที่จะสังเคราะห์แสงทำให้การสะสมอาหารไม่เพียงพอต่อการที่จะเจริญเติบโตแล้วก็มีการ สะสมเพื่อที่จะสร้างดอกแล้วก็สร้างผลผลิตเพราะฉะนั้นวิธีการแก้นะครับในหนึ่งรอบปีนะครับยางพาราก็จะมีการผลัดใบในช่วงนั้นนะครับเป็น ช่วงนาทีทองสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับที่จะเร่งให้มังคุดมีการสะสมอาหารในช่วงเดือนประมาณมีนาเมษาที่ต้นยางพารามีการผลัดใบในช่วงประมาณ1เดือนตรงนั้นนะครับ พี่น้องก็สามารถที่จะเอาปุ๋ยอย่างเช่นปุ๋ยที่มีตัวหลังนะครับมันจะมีไนโตรเจนนะครับ NPK ตัวนี้ครับเราจะเน้นในส่วนของ P กับ K ตัวหลังในการที่จะ เร่งในการสะสมอาหารเพื่อที่จะกระตุ้นดอกของ ต้นมังคุดนะครับพี่น้องก็สามารถทำได้นะครับหรือในส่วนของวิธีการที่2ก็สามารถทำได้โดยวิธีการที่มีการให้ปุ๋ยให้กับมังคุดตลอดระยะเวลา1ปีที่จะสะสมอาหารแต่วิธีการนี้นะครับก็สามารถที่จะช่วยได้นะครับแต่จะต้องมีการเสียค่าใช้จ่ายในการที่จะให้ปุ๋ยให้มังคุดนะครับ ทีนี้มังคุดนะครับ ก็จะต้องมียอดแล้วก็มีกิ่งก้านสาขาที่มีความแข็งแรงเพียงพอที่จะ แตกยอดนะครับทีนี้กิ่งนะครับที่จะแตกยอดกับแตกใบมันเป็นจุด เดียวกันนะครับ เราจะต้องดูว่าแต่ละปีการแตกยอดจะแตกยอดเป็นใบหรือจะแตกยอดเป็นดอก เพราะฉะนั้น วิธีการนี้นะครับให้ทุกท่านนั้น ต้องดูนะครับต้องสังเกตแล้วก็ถ้าติดดอกแล้วก็จะต้องมีการบำรุงต้นนะครับต่อไปนะครับ ทีนี้ปัญหาเกษตรกรหลายๆท่านที่ปลูกมังคุดที่แซมในสวนยางพารานะครับ ไม่ให้ผลผลิตนะครับเนื่องจากว่าอย่างที่บอกนะครับแสงไม่เพียงพอนะครับแล้วก็การสะสมอาหารนะก็จะมีปัญหา เพราะฉะนั้นมังคุดอาจจะมีการออกผลผลิตปีเว้นปีก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นให้เกษตรกรนะครับก็ต้องดูแล้วก็ ทำความเข้าใจนะครับถ้าจะให้ผลผลิตทุกปีก็จะต้องมีการเร่งสะสมอาหารโดยการใส่ปุ๋ยนะครับหรือวิธีการที่จะให้ปุ๋ยในช่วงที่ ยางพาราผลัดใบอย่างที่บอกนะครับเพราะฉะนั้นเกษตรกร นะครับจะต้องชั่งใจนะครับว่าจะปลูกมังคุดในสวนยางพาราหรือเปล่านะครับต้องคำนวณต้นทุนนะครับต้นยางพาราให้ผลผลิตเท่าไหร่แต่ละปีนะครับกรณีที่ปลูกแซมมังคุดเข้าไปแล้วต้นทุนเท่าไหร่แล้วก็หักลบกันนะครับถ้า ดูแล้วมันไม่เหมาะสมก็สามารถที่จะ ตัดอะไรออกได้นะครับจะโค่นในส่วนของยางพาราเพื่อที่จะเลี้ยงมังคุดก็ได้นะครับหรือ จะ ตัดมังคุดเพื่อที่จะ ทำสวนยางพารานะครับก็กรีดยางไปต่อไปนะครับหรือวิธีเป็นแบบผสมผสานแต่เราจะต้องหาวิธีการแล้วก็เทคนิคที่มีความเหมาะสมเพื่อที่จะทำให้มังคุด มีการแตกดอกแล้วก็ให้ผลผลิตนะครับให้ทุกท่านพิจารณาถี่ถ้วนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ